อ่ะ
ก็หมวกหมวกพี่หน่อยอ่ะบันแน่นนะพี่หน่อย หมวกพี่หน่อยบันแน่น
วันนี้หนูก็ต้องไปปักสัญญาณ
ได้ครับ
หัวยุ่งเลยครับ แต่งรอเลย อ่ะไกด์ทิป ว่าไป
ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปฐานต่อไปครับ
สถานีที่เท่าไหร่เนี่ย
ตามชาคิดมาเลยฮะ ตามชาคิดมาเลย
ตามอ้ามพัชราภามาเลยนะคะ
อืม <laughs> กล้าพูดด้วยอ่ะ จัดไป
ชาคิดครับชาคิดไกด์ชาคิดครับ โอ้โหเราพี่วิลลี่ด้วยสิครับ
โอ้โห
โอ้โห
พี่วิลลี่ พี่วิลลี่
คนถ่ายนี่คือพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยใช่ไหมคะ
หลังจากที่เรา
ใช่ครับ
พี่ตุ้ยถ่ายรูปอยู่
ห้อยสลิงมาร้อยยี่สิบเฮ้ยร้อยยี่สิบเมตร
ร้อยสามสิบ
ตอนนี้ เออร้อยสามสิบเฮ้ยร้อยยี่สิบอีกอันร้อยสามสามร้อยเมตร
ร้อยสามสิบ
ตอนนี้เราก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆไปไหนกับหมูเหมือนกัน เขาต้องเดินทางไปอีกกี่กิโลฮะ
ประมาณห้านาทีครับผมห้านาทีนะ
อ๋อเดินไปห้านาทีนะครับ ตามมาเรื่อยๆ
อันนี้เอาไปฉายตอนปีใหม่นะพี่ ให้เขามีฉายเล่น
เอาคุณน้องโดตามมาคุณน้องเอากล้องนี้
ครับ
กล้องลงนี้
ฮะปิดเลย
เอากล้องลงนี้ ก็กล้องลงสิเองกล้องลงสิ เหนื่อยไหมครับคุณน้องโดครับ
เหนื่อยครับ
ตอนนี้จะไปไหน
ไป
ก็เดินมาดิ
มัน
แล้วเล่นกันสองคน
เล่นหน้าเลย
มันเดินขึ้นเขาเลยพี่